เนื้อท้องก็เอาเหรอเนื้อโหนก น้องสั่ง ยำปลาไหลอีกสักอัน ยำปลาไหลสอง ข้าวผัดข้าวหน้า เส้นอุด้ง นักเก็ต อืม การที่เรา ที่เราต้อง ใส่ให้หมดทุกอย่าง
สันคอหมูนะครับผมสองจานนี้
สองจานนี้เป็นคอหม
ครับผมอันนี้เสือร้องไห้ครับ
ู อันนี้เนื้อเสือร้องไห้
ครับอันนี้เป็นเนื้อหนอกนะครับผมสองจาน
ไอ้พวกสองจานนี้เป็นเนื้อหนอก แล้วก็
อันนี้ก็สันคอ
อันนี้หมู
อันนี้เป็นส่วนเนื้อส่วนท้องครับผม
อันนี้เนื้อส่วนท้อง อันนี้หมูหมูหมู
ครับ
ค่ะ
แล้วเรายังเหลืออะไรอีกบ้างนะ
ถ้าเราสั่งอย่างละสองก็ยังเหลือครบ
อ๋อ อันนี้สันคอเนื้อ อันนี้สันคอเนื้อ
นี่ใบพายครับ
อันนี้เนื้อใบพาย คราวที่แล้วเรามากินอันไหนเด็ดสุดนะ
ไม่รู้กับพี่ไก่ แล้วค่อยไปพูดทีหลัง
โอ้ยาก ตอนนี้เราอยู่ร้าน KOBI SHABU ครับ KOBI SHABU โอ้โหก็เป็นเน้นเนื้อครับสำหรับคนชอบเนื้อก็ดูเนื้ออย่าง เยอะจนไม่รู้เลยว่าเนื้ออะไรมั่งเอาเป็นว่ากินกันดีกว่าครับไปเย้ อันนี้สันคอนี่นะครับคราวที่แล้วคิดว่าอันเนี้ยเจ๋งเลย เจ๋งสุดๆสันคอ
อันไหนมาลอง
โอ้ยหยิบยาก นี่ครับ เนื้อยุ่ยๆเลยครับไปลวก นี่
แต่ว่าน้ำจิ้มที่เนี่ยน้ำจิ้มงาเขาอร่อยนะ ครั้งก่อนนะ
อืม
อันนี้ไม่รู้
น้ำจิ้มพอนสุครับ
พอนสึ
พอนสึ
เนี่ยเหรอ
นั่นแหละอะไรสักอย่างที่มันเปรี้ยวๆเข้ากันดีมากครับโอ้ย เย้ มาที่เนื้อหนอกครับ เนื้อโหนก เนื้อหนอก <laughs> ลองแบบชิ้นเดี่ยว ชิ้นคู่เลยครับ ได้เนื้อคู่ เฮ้ย แกว่งเบาๆ สุกอย่างเนี้ย สุกแหละ <laughs> ในส่วนของเนื้อหนอก แล้วก็มีความเป็นเอ็น กรึบๆนิดนึง อันนี้ก็กรึบๆก็อร่อย
คนที่ฟัน
น้ำซุปก็จะมีแบบ2แบบนะครับ ไม่ได้มีให้เลือก ก็มีแบบใสกับแบบ
น้ำดำ
น้ำดำแค่นั้นเอง แต่ก็อร่อยแล้วครับ คือ เน้นรสชาติวัตถุดิบล้วนๆเลยครับที่นี่ นี่ มาที่เสือร้องไห้กันครับ โอ้โห สีสันน่ากินมากเลย ชิ้นเดียวกลัวไม่รู้รส อันนี้เนื้อเสือร้องไห้ครับผม มาชิมกัน เสือร้องไห้มันมีความมัน คล้ายๆเนื้อหนอก มีความกรึบ แต่ว่ามันกว่า แล้วก็ให้รสชาติครับ มีรสชาติดี แต่ว่าที่กินมา3อย่างเนี้ย ไอ สันคอวัวเนี่ย รสชาติดีสุดครับ แล้วก็นุ่ม ชอบมาก ในส่วนของเมนูทานเล่นครับผมก็จะมี อะไรนะ ข้าวปั้นเนื้อ
ข้าวหน้าเนื้อ
ข้าวปั้นเนื้อกับข้าวหน้าเนื้อครับ ก็จะเป็น น่าจะเป็นข้าวผัดกระเทียม แล้วก็โบ๊ะเนื้อลงมาครับผม ข้าวปั้น ข้าวหน้าเนื้อ มาถึงเนื้อส่วนท้องครับ โอ้มันเยอะอยู่เหมือนกันนะ มาลองดูกันครับ โอ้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 ติดมาเป็นแพเลยครับผม ทำไงครับ โอ้มันก็ต้องลงทั้งอย่างนี้แหละ <laughs> อันนี้เนื้อท้องครับผม ก็ลองชิมดู อันนี้นุ่มเลยครับ เพราะว่ามันคงเยอะอะ มันนุ่มเลย นุ่มแบบนุ่ม แต่รสชาติไม่ค่อย จัดก็จะมีความมันนุ่ม แต่ก็อร่อยดีครับ สบายปากดี เนื้อใบพายครับ มาลองกันอีกแล้ว ในส่วนของเนื้อใบพาย กินกับอะไรดีนะ อะไรดีนะ นี่เลยบุ่มก็ให้ อันนี้เนื้อใบพายครับ เดี๋ยวลองชิมดู
เพราะว่าเนื้อท้องอร่อยนะมันมัน
ค่อนข้างจืดครับ ไม่ค่อยมีรสสำหรับเนื้อใบพายนะ แต่รสสัมผัสดีครับ ยังมีความนุ่ม เอ็นน้อย ไขมันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ สำหรับคนแบบชอบโปรตีนหน่อยก็น่าจะดีครับ แนะนำว่าอันนี้ถ้าไปลวกในไอซุปดำก็อาจจะมีรสชาติดีขึ้นครับ แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มที่แบบค่อนข้างเผ็ดหน่อยก็จะโอเค ส่วนตัวก็อร่อยแหละ <laughs> นี่คือการกินชาบูแบบครั้งแรกที่กินชาบูนะครับ กินแบบมีอารยธรรม เราก็จะกินแบบมีมาหนึ่งชิ้นเอาไปลวก ผ่านน้ำร้อนสัก 2-3 วิครับผม เราก็จะได้เนื้อแบบโอเคโอเคแบบนี้มา จิ้มกินทีละชิ้นครับ หลังจากที่กินชาบูผ่านไปสักเป็นครั้งที่ประมาณแบบหลายร้อยครั้งแล้วครับ ก็เป็นอย่างนี้แล้วครับ ไม่ทันใจโว้ย ไม่มีแล้ววัฒนธรรมเลยเนี่ย กินไม่ทันครับ หายใจเข้าแทบไม่ได้ครับผม ที่นี่ครับ KOBI SHABU บ้านฉางครับ อยู่ที่บ้านฉางอยู่ตรง หัวมุมถนนเลยครับ มีที่จอดรถด้านหลัง คนละ
49
349 บาท
ค่ะ
ก็ 350 ไปแล้วครับ เวลาจำกัด 90 นาที ก็ แนะนำสำหรับคนชอบกินเนื้อครับ เนื้อคุ้ม แล้วก็มันจะเป็นราคาเดียวเลยไม่ได้มีแยกแบบหมูหรืออะไรนะ มันก็คือราคาเดียว 349 ก็จะมีทั้งเนื้อทั้งหมูมาให้ครับ ของกินเล่น ไม่ค่อยมาก
ไม่มี
น้อยก็คือเน้น
น้อยมากเน้นเนื้อ
มันเน้นเนื้อเลยโดยเฉพาะเลยครับ
เน้นเนื้อเน้นหม
ใชู่ก็นี่แหละครับ
ถ้าหมูก็สั่งคอหมูอร่อยมาก
วันนี้เราโดนเนื้อไป15ถาด
เรากิน15ถาด
แล้วก็สันคอหมูไป
9
9 ถาดล่อไป24 ถาด ไม่นับรวมผัก ไม่นับรวม ข้าว ไม่นับรวมข้าวปั้น โอ้โห หายใจแทบไม่ออกครับ โอเคครับ ขอบคุณมากที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ เดี๋ยวดูต่อไปจะไปหายใจรวยรินกันแบบนี้ที่ไหนก็ติดตามกันต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ เย้